อืม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แดง
ยกกล่องเลย
บ่แม่นของมันนั่นล่ะมันเป็นเม่น
มันเป็นเม่น มันเป็นเม่นบ่พี่นา
เอา
เป็นตะเพียอุ้ย
ฮะ ไอ้พวกผ่านทำไมมาบ่ล่ะ
อุ้ย ฮะบ่ได้โพก
มึงไปเอาในรถน่ะ
โอ้ย
อืมงามเอ้ยหยิบจังไหนจังปวดผู้บวก
ว้าย ไอ้เข็มแหม
มันบ่แม่น มันบ่แม่น
อิหยัง
ฮะ
อิหยัง
มันบ่แม่น
จังไหนจะเป็นหัวขลองสั่น
เอา
อำเอ้ยคันเป็นเม็ดใหญ่ป่านนี้กูไปตัดออกแล้วเด้นี่
นี่สีดวงบ่
อยากอายผู้ชายยามนั่นแหม
นี่สีดวงสิ
อือยามเขาเห็นก็สิอยากอายเขา เม็ดใหญ่โพด
มันบ่ได้สีดวง
อิหยังสั่น
หมี มันเป็นหมี
ฮะ
หมี
นี่ที่ดวงอิหยังที่สิใหญ่แต่เกี่ยวมาข้างหน้า
มันเป็นหมี
เอาเจอผู้ชาย
บีบให้แน่
เป็นหยัง
เจอผู้ชายเอา
เอา
เป็นหยัง
เอาไปแล้ว
อันบีบให้แน่
เอ้า
บ่เป็นหยังบ่เห็นพี่น้องบ่เห็น
ตัวเริ่มข้าว
ขนาดบ่ท่วงเพิ่นบ่เห็นเด้
บีบ
ขนาด
เออ
บีบให้แน่
ได้ลบสามคลิป
บ่ได้ลบ
บ่ได้ลบ
ถือ
บ่บู
ใครเพิ่นยังแหลมแฮงถือเถลอเถลอ
เออ
คนเบิ่งล้านหนึ่ง
บ่บ่ มันบ่เห็นกานะเมื่อกี้
เขาเจ้าโฟกัสคนอยู่ดอกบ่ได้โฟกัส
นี่คนก็บอกเขาเจ้าจริง
บอกเพิ่นว่า
บอกว่าให้เขาเจ้าพูดกัน
แล้วพี่น้องก็จะไปเบิ่งตามฮอดดีบอก
กาแฟ
อันนี้ให้แหน่
อันแต่แต่นางฟังมันนี่ยังบ่ทันบ่ทันมีหม้องใดเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ได้อยู่
นั่นเด้เสียงหัวอมตะ
เออ
ไปหาแนวมาเกียร์
เอามามาเอาขึ้นมา
เป็นไงอาการเป็นไง
ส่งลงเสียงเหลงนอนตื่นค่ำมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ
นี่แหละยังไปหานอนตื่นทำแหม นอนตื่นบ่ายคือไอ้
ตื่นบ่ายอยู่ตื่นบ่ายสาม
โอ้ยเมีย
ตอนว่าท่านได้กินกาแฟกัน
มันมีร้านตามสั่งด้วยข้างหน้า
ท่านได้กิน ไปพูด
หือ
แบบ
ไปไส
ไปกาแฟ
เด้เซเว่นอยู่ทางหน้า
สั่งมาแล้วเด้
ยังอยู่
ไอ้ ตื่นขึ้นมาก็แล่นไปปั๊มปอตอทอพู้นล่ะก่อนหมู่เลยแม่น
ได้มาละ การ
มีแต่แล่นก็ยังว่าอั่น หา Amazon บ่
จ้า
บ่ได้ หาร้านข้าวกินบ่ยากคือหา Amazon เด้อ
นี่เด้ Amazon อยู่นี่ห่างนี่สามโล
ปั๊ม ปอตอท
เออ
ตื่นขึ้นมาเนี่ยร้านข้าวบ่ต้องหายากนะแล่นมันมันมีอยู่ข้างทางแต่ Amazon นี่โอ้ย หายากแรงหาลางหม้อง
โอ้ยมันขึ้นอยู่วะ
เซเว่นเด้
เซเว่นบ่มี
เอาก็บ่มี Amazon แต่ว่ามันก็มีเซเว่น
ครับสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ย มึงมานี่ <laughs> มันเด็กน้อยใหม่ก็มีแต่มึงนี่ล่ะ
มาเล่นไพ่หยังสันเฮโล
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายแลเลาสวดตัวนี้ได้เนาะลงปกเนาะ
สอนความมันเบิ่ง
ฮะ
สอนความมัน
ไปร่มแล้ว ได้ได้ก็จะเอาไปร่มอยู่แล้วเพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเว้า จักรพันธ์มันสิสอนความอันไอ้กล้องให้เบิ่ง
นอกกล้อง
<laughs> มันตลกเด้มันน่ารักดี
ไอ้ฮอตเองคือ นอกกล้องไหม
นี่นี่
เนี่ยมันถือเอาไว้อย่างใดก็คือ
มันยังว่าเป็นไรง่วง บอบอกแล้วมันไปหาผมดูผมก็เลยบอกมัน
เออ
อย่าไปย่างเปล่าปานนั้นเลยกล่องว่ามันจะไปไล่ง่วง
เออ
มันแหลนเบิ่งดังเบิ่งดังไปเลย
จะได้เกาะให้ไหนเบิ่งได้
มันท่วงไป
เวลาเวลาหอดเพียงเวลาหอดเพียงน้องนี่น้องจะจ้องเธอไม่อย่างเดียวเลยจ้องไม่น้องก็ย่าง
คนใหม่
บุบับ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 
เออ
มันอะไรมั่วคือว่า
มันหยังพูดน้อยๆเนาะมันฟ่งไปคือหยังนี่เด้
ยังอย่างมันลมปองอยู่
ใช่ล่ะ
ยังอยากไปคำเพียงมัน
กันได้ว่าคน
เอ้ามันในความคิดของเขาคือ จับไมค์ดนตรีขึ้นร้องเพลงคือเขาต้องยืนอยู่จุดโฟกัสแล้วไงในความคิดของเขาไง
อืม
แม่นบ่
ที่จริงมันต้องย่างล่องลงมากอะไรมันบ่แต่มันมันบ่เข้าใจไงเด็กหน่อยมันเคยร้องแต่ประกวด
ต้องไปยืนเคารพธงชาติแล้วแม่นบ่ เออๆมันต้องฟ้าวแล่นลงไปเด้
ดูใส่ไม้
มันย่ำยางน้องแคนบอกในบัดนี้
ว่ามันสิล่ม
เปล่า
ตกใจมันอยู่เศร้า
เปล่าน้ำมันบ่
ว้าวโอ้ยก็ตกใจมันเนาะ
ตกใจพอกระตกใจ
อีหลีบ่เห็นที่แรกเอ้ากล้องเอ้ยกล้องมันก็เป็นจั่งซั้น
มือแรกล้มไก่หูข่อยวิดเป็นนึงมันยาก ไปตกใจเบิดเนาะ
ไม่ยังล่ะ
มันย่างไก่จังซี่มันเร็วข้างหลายไหม วืด
มันฟ้าวนำไม
มันเปล่ามันเปล่าน้ำเพลงมันอยากเพลงขึ้นก่อน
ดีเด้มีความกระตือรือร้น
เด็กหน่อยประกวดเด้เด็กหน่อยประกวดว่า
อีหลี มันต้องมันต้องส่งเสริมมันนะมันมีความกระตือรือร้นจริงๆ
เด็กหน่อยประกวดดีว่าอยู่หมองกลางกูต้องร้องแล้วเด้
แล้วมันน่ารักด้วยนะมันเป็นมันเป็นตัวของมันเองแหม
แมน
มันไปหาผมอยู่ติ่งคนเดียวกล้อง
ก็มัน
มันบ่ต้องเฝ้า ค่อยๆย่าง
มันก็พูดถึงว่ามันก็มีมันผู้เดียวนี่ล่ะ
ลำเพื่อนไหนเด้
เอิ้นเฮาอ้ายมัน อีหลี
น้องนั่นเด้
เอิ้นพ่อเบิดเอาโลด ขนาดที่นี่เฒ่าๆมันยังเอิ้นพ่อเลย
โอ้ย
โอ้ย
เกี่ยวยังกับหนา
ก็เบิ่งน้องเป็นตัวอย่างแหน่เบิ่งกล้องเป็นตัวอย่างแหน่
เออ
ทักเฟซไปขอเป็นหมู่เฮา ผมติดตามพี่เข็มนะครับเพิ่นน่ะ เขาก็เลยกดรับมัน นี่ออกมาแต่รีสอร์ทหม่องเดียวกันอ้ายไปแล้วบ่พะนะ
ไม่ยังระบาดนี่
ง่วงปั๊บล้วนแล้ว
กินข้าวมากินข้าวกินข้าว
เอ้าก็นั่งเข้านี้โลดล่ะเนาะ
มันบังกล้องมันบังกล้อง
ดีเด้มัน เป็นคนรู้จักความเอิ้นคน
มาเด้อ
รู้จักมีสัมมาคารวะ
ปูสาดปูสาด
เว้าดีเว้าแบบ
อือ อือๆ
ปูสาดปูสาด
สุดยอดอีหลี
ว่ากินข้าว
อือๆๆ
บ่เชื่อเอิ้นมันมาถามมึงติ
ก็เอิ้นมันมาแล้วว่างหั้นมันไปไสบุ
มันไปเตรียมของเพราะวัน
เป็นตีไอ
มาเด้
ที่ขึ้นก่อน
เออนั่นล่ะลูกเอออีหล่ะ
อ เล่นเลยครับเล่นเลย
หน้าเฒ่าปานนี้ผู้ได้มาเอิ้นอ้าย
เอา
ว้า
ตาม
<laughs>
ห้องบ่
เข้มตายในแม่กินข้าว
เออๆ
โอ้ยอย่าว่าเค็ม
หยอกคือดอก
หยอกไม่หยอกย่ำกิน
ขอเงินแน่
กูขอละตัวกูขอแล้วกูขอแล้วบ่ได้
หยอกวันนี้
<laughs> บ่เกินห้าบาทกับยี่สิบบาท
เออมันขอเจ้าวังหัน
เงินปีไก่ข้าวบาทกูยังเอาไว้เทื่อหานพระอยู่ทุกมื้อนี้
<laughs> บูชาไว้
เออ
ซั่วสิได้
อีหลีกูได้ก็อีฝ่ายสองคน
<laughs>
เราไปหันพานบ่ไปซื้อกินแต่มือแรกเลยเราให้คนยี่สิบบาท
เออ เงินซะ เงินซาบาทเอาไว้เทื่อหานพระหมดตัว
เขาบอกเป็นหายเป็นขาเนาะสูเอาปีนี้เอาไปอีกเศร้าหนึ่งสินะเอาไปห่านพระไว้เอา
เออ เนี่ย โอ้อุ้ยเดี๋ยวเทื่อหานพระอีกแล้วบาดนี้สาธุ
อุ๊ย
เจียวไปครับ
ข้อยได้แบงค์แดงแท้เลย
เขียวเขียวจังสี่สิไปเอาขาพระแก้ว
อิหยังก่อ
เวลาเลิก
มรกต
อิหยังก่อ
จนจะเขียวโฮมกันล่ะเออ
เออ
แขนไว้ทุกคนมัน
เบื้องต้นนะเบื้องต้น
เออๆเบื้องต้นก็เบื้องต้น
ตีสี่เบื้องต้น
ไอ้
โอเค
เขียวเขียวสี่ไปขาพระแก้วมรกต
คือวางซั่น
คอยจะไปมาคางท้าวเวสสุวรรณแม่แดงแดง
โอ้ท้าวเวสสุวรรณยังจะเอา
คืนนี้ตีสี่
<laughs> โอ๊ยย่องบ่ขึ้นเลยว่ะ
อย่าเป่าบูชามาเด้อ
ให้ยัง
ตีสี่ไหม
ไว้บ่ทันมีเงินให้
<laughs>
เดี๋ยวไอ้พร้อมทุกคนจังบูชามาท้าวเวสสุวรรณ
เออกระจัดกระใบคางหิ้งพระเทียบก็ได้
เออ
เออม่วง
ไม่เทียบสียังบัดสีม่วง
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวว่าบูชา
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่สีแดงยังบ่ได้ยังสิได้สีม่วง
พระแก้วมรกต
มรกต
มรกตเพิ่นศักดิ์สิทธิ์
แม่นบ่
อืม
เพิ่นเปลี่ยนผ้าซุมื้อได้บาทนี่
อิหยังอีก
โอ๊ย
เพิ่นเปลี่ยนผ้าซุฤดูซั่นดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฤดูใดที่ใดเนี่ย
ฤดูฤดูอันร้อนฤดูฝนฤดูโอ๊ยโอ๊ย
โอ้พี่น้องบ่เห็นก็เลยเห็นเด้อน้ำแตก
โอ๊ยก็เลยเปียก
น้ำเอ้ย
เจ้าไปยืนเฮ็ดหยังก็ก็ไหม
เดี๋ยวนะ ไปเอา
ฮะ
ตักก็
ของลงมา
ไปไสอีกล่ะ
เอาของลง
เออไปขนของก่อนปะ
ไปไปทำแล้วมันสิ
เอา
ออกก้อนหมูได้เพิ่นบ้าดาวลุงออกก้อนหมู
เอ้า ไสโอ๊ย อันนี้บ่แม่นดาวรุ่งดอกนี่
เราเทานี่ เราเทาเขาไปออกก็เดี๋ยวเขาค่อยที่หลังที่ไหน
บ่ค่อยดาวโจร
ฮะเออ
ไปก็ได้ปะ
มีมีทิชชู่บ่
ดาวโจร
สกัดดาวรุ่งตั้งแต่คำเว้า
มีทิชชู่บ่
<laughs>
ไปตัดเราจะตัดเป็นบ่
โอ้ยประตูก็มาเปิดแต่ท้ายรถเนาะ
อิหยัง บ่สิลองลงเบิ่งคันลงบ่ได้ก็คือเรียบร้อย
ท้ายรถจังไหนจังสิเปิดได้
บ่มันตัดได้มันตัดได้อยู่
เดะ
จอนั่งนี่คือบันแย่จอทั้งหุ่น
ปาดหกห้าสี่เด้อ
เนาะนี่ก็เข้าได้คันหนึ่งนี่
ตัวเลขปะ
ผ่านเดี๋ยวพอน่ะคือว่าเขา
หกห้าสี่
เหยียบ
อิหยังเด้อันรถฮอดดี้ธรรมดาคันฮอดดี้ขับเองนี่รู้จักความอยู่เด้
ลมก็ลวงอยู่เดะแต่ว่า
ตั้งแต่มีคนขับให้นี่บ่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวปานใดฮอดดี้
ยุงคือกัดว่ะ
อยากจะแกล้งคนอะมีปัญหาไหม นี่เด้อที่ที่เล่นพรุ่งนี้
ฮะ
น่าจะเป็นสนามนี้
สนามไหน
ก็ไม่สนามเดิมบ่
ไม่โลตัสสิโลตัสโรจนะสี่แยกอุทัย
โอ้บ่กล้าขนของลงหลายดอกเด้อไหลมาเป็นมูลเป็นก้อน
อ้าว
นั่งแต่งหน้าทั้งรถเลยพร้อมซัดมาเลยแหละ
เอา
อุ๊ย
ใช้ข่อยนั่งแต่ง
<chuckles> อันนี้ชมเหรอเดะ
ส้มส้ม
<chuckles>
ก็ยังไงยังว่าหน้าเลย
ข่อยว่ามันจะแก้มแล้วนานเลย
โอ้แล้วไปเลย
เอา
มันว่าเจ้าหั้นล่ะ
ถอยเข้านี่เนาะเฮ้ย
ต้นเปิดรถให้หน่อยแป๊บนึง
ถอยเข้าถอยเข้าโอ้สูงสูง
มันสิเหยียบอัน อันนี้ได้บ่ล่ะ
ของหยาซื้อถอยเข้านี่ถอยเข้านี่ได้อยู่ขั้นหนึ่งข้างไอ้นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้
บ่หาไอ้
บ่ละใส่
เนาะ ไอ้ว่า
บ่แม่นไอ้บ่ พ่อบ่
พ่อ
พ่อบ่
พ่อกับพ่อ
ได้อยู่ได้อยู่
เมื่อ
ไอ้จงไว้ให้น้องกันละ
แม่เราเสือนตั้มบักฮุงให้แต่ผมแม่แม่
ได้อยู่ดอกคันสูงๆอ่ะแต่อ้ายก็ยังลงได้
แม่ แม่เราซื้อตั้มบักฮุงให้แต่บาย
เป็นหญ้าคือดอกรถสูงอยู่
แม่น
เนี่ยถอยมาใส่เก้าอี้มันนี่มันนั่งอยู่นี่
เอ้า มาสั่งว่า
พ่อกับบุกินเขาจะเชื่อ
ไป
ไปใส่น้อง
คือฟ้าวแท้
ไอ้บ่แม่นทีมดาวรุ่งไอ้ทีมดาวร้าย
ขึ้นก่อนหมู่
สีดูนี่
ขึ้นเลยขึ้นเลยพระเอกนาม
นี่ยังดูนี่
พ่อเฒ่าน้องพ่อเฒ่าก็ขึ้นที่หลัง
เอ้าแม่นอยู่ติ เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปหา